พรุ่งนี้จะไป ตัดหยวกกล้วยนะคะ หยวกกล้วยป่า นี่นะเราเล็ง หยวกกล้วย ต้นนี้ไว้ มีอาบอกมาว่าให้ตัดต้นกล้วยที่ ขนาดพอสมควรแล้วก็ให้ดูที่ยอดเขาอะ ใบข้างในมันยังม้วนๆอยู่เขาบอกว่ามันจะกินดี เดี๋ยวเราจะตัดต้นนี้ ตัดหยวกกล้วยเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูหา ตัดผักอย่างอื่นต่อนะคะ เดินไป ออกกำลังกายไปด้วย ตรงนี้เรากำลังเดินผ่าน ศาลาเสาปี นี่ ศาลาเสาปีตรงนี้ เคยมีห้อง ทันตกรรมนะคะ ตอนนี้ย้ายขึ้นไปอยู่บนศาลาดอยฟ้าแล้ว ก็ พวกเราอยู่กันแบบ สาธารณโภคีนะคะ ก็ กินใช้ร่วมกันค่ะ ทุกอย่างที่ทำเข้าส่วนกลางหมดเลย แล้วก็ มี สาธารณโภคี เป็น ให้เราได้อาศัยกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านทำฟัน ใช่ไหม ร้าน ตัดผม พี่น้องที่ตัดผมได้ก็มาเพ้นตัดผมให้ พี่น้องที่แผนกครัวก็ทำอาหารให้เรากิน ในแผนกตัดผักก็ตัดผัก แผนกปลูกก็ปลูกไป แผนกช่างก่อสร้าง เรา ทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะ ก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การแบ่งปันกันน่ะ เป็นที่พึ่ง จริงๆ แล้วเราก็ อยู่กินกันแบบเนี้ย เท่าที่ จำเป็นในชีวิต แล้วก็กสิกรรมไร้สารพิษอ่ะ ผักที่เราปลูกเนี่ย มันไม่มีสารพิษเนาะ แล้วก็ เราปลูกเองอ่ะ ลงแรงเอง คนตัดผักก็เดินไปตัดผัก ก็ได้ออกกำลังกาย ร่างกายก็แข็งแรง แล้วก็อยู่ กับธรรมชาติแบบเนี้ย อากาศหนาว แต่ใจเราก็ไม่หนาวเนาะ เราก็ปรับจิตปรับใจให้ทนกับสภาพอากาศได้ ช่วงหน้าร้อนที่นี่ก็ร้อนมากนะ ช่วงวันก็ร้อนร้อน แล้วพอพระอาทิตย์ตกแป๊บเดียวก็อุณหภูมิก็ลดวูบลงมาเป็น10องศาเลย พวกเราก็อยู่กันได้ เพราะว่า ใจเราไม่ทุกข์ เราก็หาประโยชน์ให้ได้ในทุกสถานการณ์อะเนาะ ร้อนก็ดีเนาะ เหงื่อออก เหงื่อออกมาก น้ำตาไหลน้อยอย่างเงี้ย หนาวก็ดี มันก็ ไปออกแรงออกกำลังกาย ร่างกายมันอบอุ่นขึ้นมาเนี่ย มันก็หายหนาวแล้วอะนะ เหตุการณ์กับร่างกายอะ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่มากระทบกับเราเนาะ แล้วใจเราอะเป็นยังไง เราก็อ่านอาการใจเราว่าเรารู้สึกยังไง ถ้าใจเราไม่ทุกข์เนาะ หาประโยชน์ให้ได้ในทุกสถานการณ์เนี้ย ร่างกายและเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงอะ เราก็อยู่ได้ หรือปรับจิตปรับใจแล้วอะ มันก็ยังมีอาการเหลืออยู่เนาะ ยังมีอาการทุกข์ให้เห็นอยู่ ก็รู้ว่าทุกข์ก็ยังไม่ใช่อรหันต์ด้วย <laughs> มันยังไม่ใช่อรหันต์น่ะ แต่ว่าเราก็เปรียบเทียบกับตัวเราเองในสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนถ้ามันมีเหตุการณ์มีสภาพที่ไม่ดีที่เราไม่ชอบเงี้ย เราก็จะทุกข์แรงกว่านี้นะ นี่เบาลงตั้งเยอะแล้ว ก็มีความสุขขึ้นตั้งเยอะ ดีจะตาย เก่งแล้วนะทำได้แค่นี้ <laughs> นิดเดียวก็มีค่ามากแล้ว